นะ อวสาน เป็นหนึ่งไม่มีสอง Quad kill Pentakill
วีถูนายมันผู้ชอบลาส
หวีถูนายเล่นจูกันเหลียงใช้ได้เลยเนี่ยทำไมไม่เคยเห็นนายเล่นมาก่อนเลยอ่ะ
ทุกครั้งสายเลี่ยงแย่งเป็น mage ตลอดเขาเลยไม่ได้เล่นนะสิ
เหรอ
ก็แค่เล่นแบบปกติ
ทุย ไม่เก๊กหน่อยจะตายหรือไง
ไอดีจะเปิดเทอมแล้วจะรีวิว rank Diamond ฮีโร่ที่ถนัดถนัดไปทั่ว
ฉันว่านะ ต่อไปนี้ตัว mage ยกให้หวีถูไปใจเลี่ยงนายอย่าไปแย่งอ่ะ
ไอดีถงสุลาน rank Star ชายฮีโร่ที่ถนัด
อย่านะ สายเลี่ยงเล่นเป็น carry ไม่ไหวตัว mage ยังพอได้
ไอดีหลงหวัง สองพันหนึ่ง rank Star ชายฮีโร่ที่ถนัดลิโป้
ใส่หัวไปฉันยังจนอยู่เลยใช่หวนจีอีกเดี๋ยวตอนอยู่ในพุ่มช่วยฉันเปิดแบบหน่อยฉันจะได้ฟาร์มเยอะๆหน่อย
พุ่มไหนล่ะ
หืมหืม ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
วีทูเขาไม่รู้ว่าเป็นเสียงฉันนะ
พี่สาว
เออใช่ คนที่เล่นเกมนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอแต่ก่อนฉันเคยท่อง เออแต่ก่อนฉันเคยเจอข้อมูล
แต่คนที่ลากเธอเข้ามาคือหวีถูผู้ที่ไม่เคยมีวาสนากับเพศตรงข้ามนี่ หวีถู นายไม่รู้จักน้องสาวคนนี้จริงๆเหรอ
เออ
หวังว่านายจะจำฉันไม่ได้นะ
เพื่อนในคิวคิวไม่ใช่เหรอนายยังจะแอดคนแปลกหน้าอีก
เออพุ่มที่นายพูดถึงน่ะคือพุ่มข้างบนใช่ไหม
ใช่อันที่อยู่ข้างบนน่ะ
ให้ฉันซ่อนตัวที่นั่นทำไม
เธอลองดูว่ามีศัตรูมาล้อมไว้ไหมถ้ามีก็ส่งสัญญาณให้หน่อย
ได้ ว่าแล้วต้องจำเสียงฉันไม่ได้
ใช่หวนจีเธอทำอะไรอยู่ ใช่หวนจี เธอติดตามเมดไปเถอะให้ฉันได้เจริญเติบโตตามลำพังเถอะ วิถู ไปลากมาคนนั้นรับผิดชอบด้วย
ได้ แต่เป็น carry ที่ห่วยขนาดนี้ก็ไม่คุ้มค่าที่จะช่วยเท่าไหร่หรอก
ไม่มีผู้ใดต้านได้ Double kill
เตรียมการให้พร้อม เพื่อเอาชนะในสมรภูมิ นี่คือลิขิตสวรรค์
Triple kill
รุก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 
โอ้
อ่า
ชนะอีกแล้ว
ชนะ
โอ้ จูกะเลียงเก็บได้สิบแปดคิว ฉันก็ไม่เลวนะ วู้ฮู้ ซื้อหรือยัง
อ๋อซื้อเสร็จแล้ว skin ที่สวยๆซื้อไว้หมดแล้ว และประกันว่าจากวันนี้ไปเธอคือตัวละครที่โดดเด่นที่สุดในหุบเขา
ต่อให้ต้องตายในหุบเขาแห่งราชันก็ต้องใส่ชุดที่สวยที่สุด
แน่นอน อ่ะว่าแต่จริงๆมีสามคนที่รับคำขอ add เพื่อนของเธอแล้ว นี่แค่คืนเดียวนะยังมีคนรับ add เธอเยอะขนาดนี้เลย
ให้ skin คนละสองชุดแถมบวกหนึ่งแถมบวกสองแบบนี้คงให้พวกเขายอมแบกฉันด้วยตอนเล่นเกม
กระต่ายหยกปังยา
ของนายไม่ต้องแล้วกัน
จะเปิดเทอมแล้วใจวิววิวชวนคุณเข้าทีมประลอง
แผนแจก skin สำเร็จ
น้องสาวเธอให้ skin ฉันสองชุด
ไม่ต้องตื่นเต้น ฉันก็ได้รับเหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันก็ได้เหมือนกันว่ะ
ทวยเทพทั้งหลายช่วยแบกฉันด้วย
ได้เลยช่วยชีวิตนี้ยังไม่เคยมีใครส่ง skin ให้ฉันเลยแถมคนส่งให้เป็นสาวด้วย
พี่สาววางใจได้ พี่หลงหวังจะพาเธอโบยบินเอง เกิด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 
วิถูทำไมไม่ใส่ skin ที่น้องสาวส่งให้ล่ะ
ฉันไม่มี
เอ้าวีถูเอ้ย นายก็มี moment ถูกสาวๆหมางเมินเหมือนกัน เอ๊ะ วีถูนายทรยศฉัน
ถอยทัพ วางใจเถอะ ฉันได้บัฟฟ้าแล้ว เกมตานี้ ไม่ขาดทุน
อืม
เฮ้ยยังกวนประสาทเหมือนเดิม
วีถูฉันนัดเพื่อนอีกคนพวกเราสี่คนจัดทีม เล่นแบบทีมห้าคนนายจะมาไหม
ก็ได้
น้องสาวเกมตานี้จบเมื่อไหร่พวกพี่จะได้ไต่แรงไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกับเธอต่อนะ
อ๋อให้ฉันร่วมทีมไม่ได้เหรอ
เธอยังเล่นไม่ได้ เธอยังไม่มีโหมดไต่แรงใช่ไหม
อ๋อใช่ฉันเหมือนจะไม่เคยไต่แรง
ชนะ
อ๋อทิ้งฉันซะแล้ว skin หกชุดของฉันสุดท้ายก็ลงทุนเสียเปล่า
น้องคนนี้ไม่รู้ใช่ไหมว่าหลังจบเกมถ้ายังไม่ออกจากห้องจะยังได้ยินเสียงพูด นี่ ไม่งั้นนายช่วยเป็น พี่เลี้ยงน้องเขาหน่อยฉันจะเป็นคนไปหาคนอื่นมาร่วมทีมเพราะยังไงนายก็ไม่ชอบไต่แรง
คนที่ได้ skin ไปเหมือนจะไม่ใช่ฉันนะ
เอาอย่างนี้ ถ้านายชนะเกมหนึ่ง ฉันจะเอาไม่สิเออ เออชนะสองเกม ฉันยอมทำงานบ้านให้หนึ่งวันโอเคไหม อืม
กระต่ายหยกตำยาชวนคุณเข้าทีมประลอง
นี่อวีถูยอมแบกฉันคนเดียวเลยเหรอ
敌军还有五秒到达战场，请做好准备。全军。
อวสาน ตีชนะ Double kill Triple kill ป้อมฝ่ายเราถูกทำลายราบคาบเป็นหนึ่งไม่มีสอง quad kill ชนะ ตีชนะ อวสาน เป็นหนึ่งไม่มีสอง quad kill Pentakill
ให้ระเบิดไปเลย
ชนะ
นับคิวดูสิ
นายนี่มันร้ายกาจจริงๆฉันเพิ่งจะไต่ถึงสี่ดาว นายก็ชนะไปสิบกว่าเกมแล้ว
นายทำงานบ้านทั้งอาทิตย์
ฮะ
นี่เฉียวจริงๆเธอประสาทไปแล้วเหรอ อายุจนจะสามสิบแล้วกับแค่เห็นคนเล่นเกมเก่งถึงกับต้องชื่นชมปานนี้ ไม่แน่เขาอาจจะหัวล้านหรือไม่ก็อาจจะอ้วนกลม ทำไมฉันต้องปลาบปลื้มอะไรขนาดนี้ ก็สไตล์เล่นเกมเขาเท่มากเลย หืม อ่า